ด้วยครับพี่บรรษัทกับกับสำนักงานจังหวัดครับผมขอบคุณมากครับครับ
เองว่ามีการรับซื้อมีหรือเปล่าแล้วก็ไปดูโรงงานสกัดว่าเป็นไปตาม อ่าเรื่องเครื่องที่ว่าจะทำยังไงอ่าหนึ่งก็คือจะเพิ่มเปิดจะมีสำนักงานจังหวัดเข้ามาร่วมด้วยเพราะเรื่องการพาณิชย์เกษตรแล้วแล้วก็มาเรื่องด่วนโดยท่านรองนวัฒน์บอกว่าเดี๋ยวพอท่านประชุมเสร็จท่านก็จะรับเรื่องนี้แล้วท่านก็จะรับเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวก็ถือว่า ไอ้การดำเนินการไอ้ตามพรบราคาสินค้าบริการเพราะในอนาคตมันอาจจะเกิดเรื่องพวกนี้อีกเราจะเอาเรื่องนี้เข้าไปคุยใน
นะคะแล้วก็ทีเนี้ยในประเด็นเนี้ยสัปดาห์ที่แล้วเราลงพื้นที่อย่างที่ท่านว่า วันศุกร์ยุ้ยก็ไปเจอที่ติดคิวทางสำนักงานก็ยังได้ติดตามต่อเนื่องก็คือก็เหมือนที่ทางกระบี่วิเศษบอกว่า โรงงานปิดนะครับปิดปิดปีใหม่ปีนี้ปิดยาวไปหน่อยปิดยาวตั้งแต่ยี่สิบนะคะบางรายปิดตั้งแต่ยี่สิบปัจจุบันก็ยังไม่เปิดแล้วก็โดยส่วนใหญ่ก็คือปิดตั้งแต่ยี่สิบห้าแล้วมาเปิดอีกทีวันที่สามเพราะฉะนั้น การอั้นของปาล์มในการที่จะทยอยออกมันก็ออกมาพร้อมๆกันและกระบี่เรานะคะเรามีอยู่สิบแปดโรงงานแต่ดำแต่ดำเนินการได้อยู่แค่ผลปาล์มถ้าโดยโดยโดยที่เขาคาดการณ์ไว้ช่วงนี้มันก็ไม่ได้เยอะมันไม่ได้ปริมาณมากแต่มันจะกระสะสมอีกทีก็คือในช่วงเดือนมีนาเมษาที่จะ ผลผลิตออกสู่ตลาดเยอะนะคะว่าเดี๋ยวจะไปดำเนินการประสานประสาน
แต่ออกไปผมมองว่าโรงสกัด ในกระบี่จากที่ว่าเคยใส่เกียร์หนึ่งเหมือนพี่ประจักษ์กล่าวไว้ผมว่าเนี่ยเริ่มเกียร์สองเกียร์สามแล้วเพราะว่าวัตถุดิบมันเริ่มระบายออกข้างนอก อันนี้เป็นประเด็นหลัก ที่หากว่าเราทำเร่งด่วนปุ๊บกระแสจะออกไปว่าเออตอนนี้กระบี่ขนปาล์มไปขายที่ ต่างจังหวัดแล้วนะผมมีความเสี่ยงที่ที่สุดเพราะว่า เป็นคนที่ว่าต้องเรื่องคิดด้วยเกิดโรงงานเป็นผมผมก็ ก็ค่อยว่าอีกอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าวันนี้เอาให้ชาวบ้านได้มีที่ขายก่อนเพราะว่าณวันนี้บางคนตัดปาล์มสี่ห้าร้อยโลวิ่งเวียนอยู่ สามสิบโลเพื่อจะเอาปาล์มนั้นแหละไปซื้อข้าวสารกิน ตรงนั้นครับ ก็เขาต้องเอาสินค้าเกษตรที่เขามีอยู่ในมือบางคนมีห้าห้าได้สิบไร่นี่ครับหวังเพื่อเออลูกขอค่าเทอมมา จ่ายค่าอย่างนี้ครับ เจ็ดร้อยโลวิ่งไปห้าสิบกิโลเจ็ดร้อยกิโลปาล์มน้ำมันวิ่งไปห้าสิบกิโลเพื่อจะขายนี่ผมถามว่าเขาจะคุ้มไหม นี่เป็นเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่ว่ามันส่งผลกระทบในรอบยี่สิบปี ที่ว่าเกิดขึ้นกับวงการปาล์มน้ำมันเรื่องนี้ผมว่าถ้ากระบี่ เร่งทำเรื่องให้สร้างกระแสเอาออกสินค้าออกด้านนอกผมว่าไม่ไม่ไม่เกินสามวันผมว่ากระบี่เป็นการปกติ ครับผมขอบคุณมากครับ
โดย ทางร่วมกับทางจังหวัดนะครับจะเร่ง ดำเนินการนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนตรงนี้ให้กับ ได้แจ้งนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับทราบต่อไปครับผม
มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับขอเรียนเชิญครับ
ครับผมครับก็
ตอนนี้แถวแถวมีหลายหลายโรงงานโรงสกัดในเขตจังหวัดชุมพรในนี้ขอความร่วมมือนะครับขอความร่วมมือ หรือใช้อำนาจ
เดินมาคุยทั้งหมดทั้งสำนักงานจังหวัดที่ดูดูเงิน
คนเมื่อเขาเปิดสามที่ โรงงานนี่เปิด
นะครับแล้วก็ทางสหกรณ์จังหวัดก็
เราไม่เปิดเราเปิด
ท่านรองรับประชุมเสร็จทางมาก็จะไปคุยว่าท่านจะเอาเวลากี่โมงอันนี้
วันที่หกได้สามที่วันเดินว่า เดินเข้าไป
ผมก็เลยประสานไปในกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไว้หมดแล้วว่าถ้าท่านวัดพร้อมแบบ
เวลาไปก็ไม่เจ็บตัว
ประชุมเป็นวาระเร่งด่วน ผมขอตัวแทน เกษตรกรเข้าไปร่วมด้วยถ้าเกษตรกรไม่สะดวกผมในฐานะที่เป็นหัวหน้าสำนักงานผมมีบุคลากรผมอยู่ผมเองก็จะเข้าร่วมด้วยอันนี้
กระทบในรอบ ยี่สิบ ปี ที่ว่าเกิดขึ้นกับวงการปาล์มน้ำมันเรื่องนี้ผมว่าถ้ากระบี่ เร่งทำเรื่องให้สร้างกระแสเอาออกสินค้าออกด้านนอกผมว่าไม่ไม่ไม่เกินสามวันผมว่ากระบี่เป็นการปกติ ครับผมขอบคุณมากครับ